โอ้ยบ่แก้วอยากใส่จงใส่จานเลยดิ
ไม่มีครับ
หิวแห้ง
เออ
เกียรติดีแล้ว
เอาออกนี่ กินข้าถุงนี่เด้เนาะคลั่มก็
แม่นบ่
อะไรคือคลำ
มันบ่แม่นแนว
อะไรคือคลำ โอ้ย
เอาลงท้องมันมีแห้งแล้วก่อน
จมไปอยู่เลย ใช่ครับ
ครับ
กองทัพมันต้องเดินในท้องเนาะ
เอาตอนมาบ่สดนะ
ผู้ไปใส่มันเกะกะหยัง
โอ้ย
กองทัพเดินด้วยใจมันจะตายก่อนนะ
อืม
ทำไม คิดหรอก
อืม ลามากิน มาเหรอ
ปอกไข่เนี่ย บอกครับพี่หน่อยครับ ไม่ใจพี่นะผม บอกพี่นะหยิบหมด97ผมก็97ไปเลยไม่ได้ เอาไป ถ้าพี่นะจะโมฉีดผมหยิบให้ใหม่ก็ได้ครับ ครับ ครับผม ได้ครับ ได้ครับ ครับ
โอ้ยโอ้ย
ได้ครับ
ลวกมือ
ตั้งของโม่จะบอกว่ารุ่นใดมันจิบไปโม่อัดกับเจอโม่ฉีด